ได้ครับ พี่อ้ายครับ ไปสงกรานต์ครับวันไหล <laughs> แล้วพี่ไปก่อน นะ ไปมา เดี๋ยวรถน้ำมารอนะครับ นี่สงกรานต์นะครับผม ยังเป็นวันไหลนะครับ วันไหลสิบสี่สิบห้า น้ำฉีดน้ำฉีดครับ แต่น้ำฉีดครับ อบตน้ำฉีดครับ เช้าฝนตกครับผม เราใช้น้ำฉีดครับ <laughs> เอาใช้น้ำฉีดครับผม เป็นวันไหลครับเทศบาลน้ำฉีดครับ <laughs> ครับ วันไหลครับวันนี้ เป็นวันไหลนะครับ เต็มแล้วก็จะมีคนสาดน้ำมาเต็มนะครับผมเต็มชาวบ้านนะผมบ้านแม่กวะนะครับจังหวัดลำปางนะครับผม เรือเทศบาลก็เอาน้ำมามาฉีดครับมาฉีดทางหน้าครับเรียกเป็นวันไหลนะครับผม <laughs> เอา <laughs> เพราะมีจากมาจากต่างจังหวัดกันด้วยแล้วก็มาจากคนพื้นที่ด้วยนะครับ คนพื้นที่ด้วยนะครับผม เป็นวันไหลนะครับผมก็เยอะเลยนะครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับสามสี่หมู่บ้านนะครับผม ครับ ครับเขาก็จะเต้นไปนะครับ ประเพณีสงกรานต์บ้านนะครับ ประเทศไทยนะครับประเพณีสงกรานต์ประเทศไทยนะครับผมประเทศไทยมีประเพณีสงกรานต์วันนี้วันที่สิบ สี่ครับเมษายนสองห้าหกแปด สิบสี่เมษายนสองห้าหกแปดครับผม เป็นสงกรานต์ครับ ก็จะมีจิบ ครับ เล่นน้ำกันแบบ สนุกสนานครับชาวบ้านนะครับผม เล่นกันอย่างมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีนะครับผม น้องๆก็ฉีดน้ำ สาดน้ำเขาอยู่
เอาวิ่งสันไม่หายไว้เมียส่ง
ก็เต้นกันไปนะครับผมประเพณีสงกรานต์นะครับ วันที่สิบห้า สิบสี่เมษายนสองห้าหกแปดครับผม วันไหลครับผมก็จะฉีดกันนะครับ ข้างทางก็ฉีดกันไปนะครับ ครับประเพณีสงกรานต์นะครับผมวันที่สิบสี่เมษายนครับเรียกวันไหลนะครับ สองห้าหกแปดครับ แต่ปีนี้ดีนะครับฝนตกนะครับฝนตก สนุกกันใหญ่นะครับ <laughs> ฮะเล่นแบบสนุกสนานนะผมไม่ถือตัวไม่ถือ โทษกันนะครับผมก็เล่นกันแบบสนุกสนานนะครับผม มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีกันนะครับ ครับ เล่นกันแบบว่าสนุกสนานนี่ฮะ ค่อยทีได้ใสค่อยให้อภัยกันนะครับผม เล่นกันอย่างมีความสุขครับ บางคนก็ พกโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์ใส่ถุงครับ ครับประเพณีสงกรานต์นะครับผมวันที่สิบสี่เมษายนนะครับสองห้าหกแปดนะครับผม น้องๆก็ฉีดน้ำกันนะครับผม ฉีดน้ำกันก็ฉีดตลอดทางครับสาดตลอดทางเลยครับคนถ่ายก็ไม่สามารถออกไปได้ครับเปียก แฉะเลยครับน้องเสียน้ำกันครับผม ครับก็มีขบวนแห่ยาวนะครับผม ทางรถน้ำทางรถอะไรแห่ยาวเลยครับ ต่อไปนะครับรถน้ำนะครับผม หลายคันนะเป็นกิโล